ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมกันเองแล้วเนาะก็สำหรับใครที่ได้อ่านชื่อคลิปหรือว่าได้ดูคลิปตอนต้นไปแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเนาะก็สำหรับเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขยับกล้องหรือว่าการ animate กล้องในโปรแกรม Blender นะครับก็ สำหรับการขยับหรือการ animate เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วว่าผมมีวิธีอะไรในการใช้ animate บ้าง ก็ไปดูกันในคลิปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปที่หน้าโปรแกรมกันเลยแล้วกันเนาะโอเคแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าโปรแกรม Blender เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลบกล้องที่ ตัว Blender เขาให้มาก่อน แล้วก็ลบแสงไปด้วยเนาะแล้วผมก็จะขอ สร้างกล้องขึ้นมาสองตัวนะครับสำหรับวิธีแรกเนี่ยก็คือการตัดสลับกล้องเนาะถามว่าการตัดสลับกล้องเนี่ยคืออะไรก็คือการตัดจากกล้องหนึ่ง ไปกล้องสองแบบนี้เนาะ ก็ผมก็ได้ใช้การตัดสลับเนี่ยหลายรอบมากเลยเหมือนกันเนาะในช็อตแอนิเมชันที่ผมทำไปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสร้างกล้องกันก่อนเลยแล้วกันเนาะสำหรับการสร้างกล้องเนี่ยก็ให้กด Shift A แล้วก็มาที่ Camera นะครับแล้วก็ผมขอเลื่อนออกมานิดนึง อ่ะเลื่อนมาประมาณนี้แล้วก็จัดมุมกล้องให้เรียบร้อย แล้วผมก็ขอ Copy นะครับสำหรับการ Copy เนี่ยก็เหมือนโปรแกรมทั่วไปเนาะกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เนาะ นี่จะได้กล้องออกมาสองตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมอันนี้ผมขอไว้ มุมสูงแล้วกันนะครับแล้วก็ให้ หันเฉียงมาหาตัวคิ้วหรือว่าลูกบาศก์อันนี้นะนี่ประมาณนี้ อ่ะ โอเคประมาณนี้ผมก็ได้กล้องหนึ่งกับกล้องสองมาแล้วเนาะสำหรับกล้องหนึ่งเนี่ยกล้องหนึ่งของผมก็คือตัวนี้นะครับนี่ที่ผมคลิกอยู่ตอนนี้เนาะเดี๋ยวจะถอยห่างไปนิดนึงมันน่าจะครอปมากไปหน่อย อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะขอเพิ่มจอมาอีกจอแล้วกันเนาะแล้วก็ขอเข้ากล้องหน่อยเนาะสำหรับการกดเข้ามาใน กล้องหรือว่า Camera View เนี่ยก็ให้กดเลขศูนย์บน Numpad Keyboard นะครับจะผมไม่แน่ใจว่าสามารถ ไปเซตปุ่ม ลัดได้หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆก็กดเลขศูนย์ใน Numpad อ่ะจะเข้ามาอยู่ในกล้องแบบนี้ นี่จะเห็นแบบนี้แล้วเนาะ โอเคอันนี้ผมอยู่ในกล้องหนึ่งนะครับก็สำหรับการตัดสลับเนี่ยให้มาดูที่แถบ Timeline นะครับนี่แถบตรงนี้แถบ Timeline เนาะ แล้วก็กดที่กล้องนะครับนี่กล้องหนึ่งของผมผมกดที่กล้องหนึ่งแล้วแล้วก็มาที่แถบ Timeline เนาะแล้วก็กด Ctrl บวกตัว B นี่จะเห็นครับว่าแคมราขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ อันนี้คือการ mark นะครับ mark กล้องหนึ่งเนาะ แล้วถ้าผมต้องการตัดไปที่กล้องสองก็ให้เลื่อนแถบไทม์ไลน์มาอีกตรงที่ต้องการเลยนะ คือเหมือนผมเนี่ยจะทำตามจังหวะของเพลง แต่ตอนนี้ไม่มีเพลงเนาะก็เลยจะเลื่อนมาตรงไหนก็ได้ ผมจะเลื่อนมาสักประมาณ ยี่สิบ วินะครับ แล้วก็กดที่กล้องที่สอง คือกล้องที่ลอยอยู่บนอากาศตรงนี้ แล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัว Ctrl B Ctrl B เนี่ยให้กดในไทม์ไลน์เนาะ มันจะได้ติดแบบนี้ อ่ะ แล้วพอผมกด playback หรือว่ากดเล่นวิดีโอนะครับ มองจอซ้ายนะ นี่ กล้องจะตัดให้อัตโนมัติเนาะ เราสามารถการตัดสลับเนี่ยเราสามารถเลือกได้เองเลยนะครับ ว่าจะตัดยังไงเนาะ ตัดไปมุมไหนยังไงนะครับ ก็สามารถตัดได้เองเลย เบื้องต้นของการตัดสลับกล้องเนี่ยก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยเนาะสำหรับการตัดสลับกล้อง อ่ะ นี่เห็นไหม จากกล้องหนึ่งนี่กล้องหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้กล้องหนึ่งแล้วก็ไปกล้องสองตรงยี่สิบวิ อ่ะ เนี่ยจะเป็นกล้องสองละ นี่ประมาณนี้นะครับ จะเป็นกล้องสองแล้วเนาะสำหรับการตัดสลับกล้องเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้